สวัสดีค่ะมาพบกับอ้อกกอกนะคะ วันนี้เรามาเที่ยวนะคะ ที่ฝั่งลาวกันนะคะ
เอาแนมมากก็มีเห็นซะนี่นะ
เออบ่เห็น
โอ้เจ็ตสกีนะคะไม่ใช่เรือ
โอ้ย โอ้ยคักแท้เนาะ
แต่มันร้อนมากเลยนะ พญานาคนะ
เพราะว่าจะมีบุญออกพรรษา
สวยนะให้ป้าแตนดู
ใช่ เพราะว่าจะมีบุญออกพรรษานะคะ ที่ฝั่งลาวเหมือนกันนะคะนี่ทุกคนอันนี้พญานาคนะคะ ยาวมากๆเลยนะคะ ทุกคน อาเป๋เขานะคักแต่ รู้ไหม เป๋เขานะ ดูบรรยากาศนะคะ จะเป็นบุญออกพรรษานะคะ เตรียมจัดงานบุญออกพรรษาวันที่10นี้นะคะ บรรยากาศนะคะ นี่จะเป็นแม่น้ำโขงนะคะ นี่นะคะ แต่ว่าเราอยู่ตรงนี้เราจะเห็นภูมโนรมนะคะ เดี๋ยวจะซูมไปเห็นไหมคะ องค์พระใหญ่ๆนะคะ สีขาวๆนะคะ เพราะว่าเราซูมจะไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่นะคะ จะเห็นฝั่งไทยนะคะ ตรงนู้นนะคะ เป็นวัดภูมโนรมนะคะ นี่ไหมคะ ถ้าซูมเราจะไม่เห็นชัดเท่าไหร่นะคะ
สองสีใช่ไหม
ฝั่งทางนี้มันโหมเดียตัวนั้นมันแดด
เมฆ ทุกคนแอนพูดผิดนะคะมันคือ เมฆนะคะมันก็เลยทำให้เห็น สองสีนะคะฝั่งนู้นก็จะเป็นประเทศไทยของเรานั่นเองนี่ด้านนู้น วัดภูมโน
อันนี้องค์พญานาคนะคะตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราเดินมาทางนี้ดีกว่า ทุกคน องค์ยาวมาก อันนี้จะเป็นส่วนหางนะคะ บรรยากาศรอบๆนะคะ องค์นี้ยาวมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเศียรจะเล็กนะคะ ตรงนี้นะคะ เศียรจะเล็ก เราเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ วันนี้มาที่ประเทศลาวกันนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ เปลี่ยนสถานที่นะคะ เพราะว่าวันนี้ ป้าป้ามาจากกทมนะคะ ก็เลยพามาเที่ยวที่ลาวกันนะคะ ปกติจะเที่ยวแถวหนองคายนะคะ แบบนี้นะคะ ให้เปลี่ยนที่เที่ยวนะคะ วันนี้มาต่างประเทศกันนะคะ นิชาก็มาแล้วนะคะ โอ้ ยังบ่เห็นนะ
ไปหาลูกกับตันมามันไม่เดินลงมาน่ะ
มีสัญญาณอยู่นะประตู
มีเหรอ
ใช่ เช็คอินเรียบร้อย
จริงเหรอ
ใช่
เช็คอินแล้ว
ใช่ เช็คอินแล้ว
เฮ้ย ใครมีกล้องไอโฟนน่ะถ่ายให้หน่อย แอนแอน ล่องเรือ
นี่นิชาก็มานะคะ
ถือดูลูกเธอ
ก็บ่ใส่เจ็บเจือรองเท้านะ
ฉันบอกว่าเอาคู่อื่นได้ไหมไม่เอาคู่นี้ มาแล้ว
ใส่ดีๆรองเท้านะ ซุบเข้าไป
คันมักเบงเหรอ
นี่นะคะ สวัสดีค่ะนิชา สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ หนูมาไหน หนูมาเที่ยวไหนคะ หนูมาเที่ยวไหน เที่ยวไหนคะ
ไม่รู้
เที่ยวลาวสิ
เที่ยวลาว
ไหนหันหน้ามาสิ2 นิ้ว บรรยากาศดูเด็กๆขึ้นจากน้ำ นี่นะคะบรรยากาศอยู่ น้ำโขงกว้างมากๆเลยนะคะอันนี้บรรยากาศนะคะวันนี้นะคะ เปลี่ยนบรรยากาศดูก้อนเมฆนะคะวันนี้ฟ้าสดใสแดดจ้ามากเลยนะคะ ไม่จับนะคะ ลงมาเอามาเอามาไม่เข้าไป ใช่ระวังหลุด นี่นะคะฝั่งนู้นจะเป็นมุกดาหารนะคะฝั่งไทยนะคะอันนี้จะเป็นฝั่งลาวนะคะ นี่ เด็กๆนะคะ นิชามาเร็ว
เอาอันนี้ โทรศัพท์มาถ่าย
ทางนี้ก็ได้นี่ เดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะแล้วก็ไหว้องค์ พญานาคนะคะตรงนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ